นาโอยะ อิโนอุเอะเอาชนะน็อกมาลอน ทาปาเลส รวบแชมป์โลก สี่ สถาบัน รุ่นซุปเปอร์เวนเตอร์เวท หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ปอนด์ไปครองได้อย่างยิ่งใหญ่ เกมการชกเป็นฝ่ายนาโอยะ อิโนอุเอะที่สามารถทำได้ดีกว่าในช่วงต้น จนมาถึงปลายยกที่ สี่ นาโอยะ อิโนอุเอะส่งทาปาเลสลงไปให้กรรมการนับแปดแต่มาลอน ทาปาเลสยังลุกขึ้นมาและฮึดสู้ แม้รู้ว่าตัวเองตกเป็นรอง แต่ก็พยายามเดินเข้าหา หลังจากที่มาลอน ทาปาเลสโดนนับแปดไปก็กลับมาฮึดสู้ และก็ทำได้ดี แต่ก็ยังสู้ความเหนียวแน่นและความหนักหน่วงของนาโอยะ อิโนอุเอะไม่ได้ จนมาถึงยกที่ สิบ นาโอยะ อิโนอุเอะปล่อยหมัดขวาสองหมัดซ้อนทำให้มาลอน ทาปาเลสร่วงลงไปให้กรรมการนับ ครั้งนี้มาลอน ทาปาเลสลุกไม่ไหว จบเกมการแข่งขัน นาโอยะ อิโนอุเอะสามารถเอาชนะน็อกมาลอน ทาปาเลสไปได้ในยกที่ สิบ ทำให้นาโอยะ อิโนอุเอะรวบแชมป์โลก สี่ สถาบัน ดับเบิลยู บี เอ ดับเบิลยู บี ซี ดับเบิลยู บี โอ และ ไอ บี เอฟ รุ่นซูเปอร์แบนตัมเวท หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ปอนด์เอาไว้ได้ และกลายเป็นแชมป์โลก สี่ สถาบัน สอง รุ่น คนที่สองของโลกไปเป็นที่เรียบร้อย